สมาชิก BLACKPINK ออกเดินทางไปสหรัฐอเมริกา #BLACKPINK ขึ้น1เทรนด์ไทย สวัสดีทุกคนค่ะ สมาชิก BLACKPINK Girl Group ชื่อดังระดับโลกแห่งวงการเกาหลีใต้ค่ะ ได้เดินทางไปยังเมืองเดลลัสสหรัฐอเมริกาค่ะ เพื่อแสดงคอนเสิร์ต World Tour ในวันที่ 25 ตุลาคมที่จะถึงนี้ แฟชั่นสนามบินทั้ง 3 คนค่ะ มากับลุค black ๆเสื้อหนังสีดำค่ะ แบบ cool ๆส่วนสาวเจนนี่ค่ะ ก็มากับลุคใส่เสื้อสเวตเตอร์สีครีม อย่างไรก็ตามพี่จีซูพี่ใหญ่ค่ะ มารายงานตัวบน IG Story ว่าจะเดินทางปลอดภัยนะคะ สมาชิกทั้ง 4 คนก็ดูสดชื่นแจ่มใสร่าเริงดีค่ะ พี่ๆนักข่าวหลายสำนักเลยนะคะ ได้มาเต็มสนามบินเพื่อถ่ายภาพไปทำข่าวของสมาชิก BLACKPINK ในครั้งนี้ค่ะ รวมถึง Blink ด้วยเช่นกัน ก็มาส่งสมาชิกไปยังสหรัฐอเมริกา ก็ถือว่าได้มีการปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ World Tour ได้มีการเปิดฉากที่กรุงโซลในวันที่ 15 และ 16 ตุลาคมทางกลุ่มก็จะมุ่งหน้าไปยังอเมริกาเหนือในทันทีค่ะ โดยก็จะแสดง 10 รายการใน 7 เมืองที่แตกต่างกัน ทั้งทั่วสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมค่ะ BLACKPINK ก็จะเที่ยวยุโรปและมุ่งหน้ามายังเอเชียของเรา และตะวันออกกลางในช่วงปีใหม่ ในฤดูร้อนหน้าทางกลุ่มก็จะทัวร์ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ทำให้ #BLACKPINK #JeLisa #Jennie #Lisa ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์บ้านเราอีกด้วยค่ะ แฟนๆต่างออกมาอวยพรให้สมาชิกทุกๆคนนะคะ เดินทางไปกลับอย่างสวัสดิภาพ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ